ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาไปเที่ยวอีกรอบนะคะ <laughs> มีแขกรับเชิญสองคนอยู่ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่า เขาเป็นใคร We have um special guest today from
Ecuador.
Ecuador, Mister Alvaro แล้วก็
Nice to meet you guys.
<laughs> and คุณบีมนะคะ น้องบีม
From Thailand
from Thailand <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะพามา Brussels อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะไม่พาไปในเมืองแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วพาไปแล้ว ก็เลยจะเข้าไปแถบที่เมืองที่ชื่อ Leuven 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 เดี๋ยวจะไปดูว่ามันอ่านว่ายังไงก่อนนะคะ คือจริงๆแล้ว <laughs> ได้ได้ที่นี้มาเพราะว่ากัปตันที่ขับเครื่องบินวันนี้มานะคะ เขามาจากเมืองนั้นค่ะ เขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปเพราะว่าอยู่ห่างจากโรงแรมเราไม่ไม่ไกลมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ประเด็นคือเราอะขึ้นรถไฟมาผิดด้านค่ะ <laughs> ก็เลยต้องรอรถไฟนั่งรอเอ่อรอรถไฟนั่งกลับไปทางเดิมนะคะเพราะว่าเรานั่งมาผิดด้าน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาไปไหน มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากอาจจะพาไปกิน พาไปผับ ไป hopping bar hopping ไปดูว่าเอ่อ local people ของคน Belgium ที่เนี่ย ที่ไม่ใช่อยู่ในเมือง เขาทำอะไรกัน Finally, we're here. ถึงแล้วนะคะ um Leuven Station. Oh my god, where's my sunglasses? Wait. แล้วถึง Leuven หรือ Louvain ในภาษาฝรั่งเศสแล้วนะคะ ออกมาจาก station ก็เจอ monument นี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือ monument อะไรเหมือนกัน แดดแรงมากมากปะเราเดินหาที่ที่เราจะไปนั่ง chill กันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นนะคะ แต่แบบว่า แดด แดดคือแบบสุดสุดแรงเลยฮะ โอเค เราก็มาถึงบาร์ที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาจาก Metro Station หรือ Train Station เมื่อกี้ขึ้นมาก็จะเจอเป็นแบบ มันเหมือนอยู่ใจกลางของวงกลมของเมืองลูแวงนี้นะคะ แล้วก็ที่มาที่เนี่ยคือกัปตันเอ่อ เจ้าของถิ่นเขาก็บอกว่าเออตรงนี้มันมีแบบรีสอร์ทเยอะๆเลยมีผับเยอะมาก ซึ่งเอาจริงๆบรัสเซลก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากกินแล้วก็ดื่มนะคะ <laughs> ก็เลยต้องวันนี้จะมาดู bar hopping มาทำ bar hopping กัน ก็คือเราจะดื่มเอ่อตามบาร์ที่เราอยากจะดื่มไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเป็น จะสั่งเป็น Aperol Spritz ก่อน เริ่มที่แก้วแรกเลย บรรยากาศดีมากนะคะหกโมงเย็นแล้ว แล้วก็ไม่ร้อนไม่ร้อนจ๋าขนาดนั้น อืม เป็นร้อนแบบที่มีลมแล้วก็ยังแบบนั่งชิลๆได้อยู่ เธอสั่งเฟรนช์ฟรายมาเขาให้ซอสมายองเนส ว้าวอะโอเค เราก็จบไปแล้วค่ะบาร์แรกนะคะน้องบีม เมื่อกี้เราทำอะไรกันลงไปอ่ะ
หนึ่งแก้วค่ะ
หนึ่งแก้วคนละแก้วก่อน เพราะว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ But we have fun, right? <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแบบผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่โต๊ะข้างๆ แต่ว่า <laughs> เขามาคนเดียว เราก็เลยเออแบบสัมพันธไมตรีดี ชวนเขาคุยนะ ชวนเขาเล่น เรา <laughs> เราคนเดียว ชวนเขาคุยว่าเฮ้ยเธอกินอะไรอ่ะน่าอร่อยจังเลย สรุปเขาบอกเขากินลาซานญ่าแล้วบอกหรออร่อยไหม เขาก็บอกว่า ก็โอเคนะ แต่เธออ่ะ นั่งอยู่คนละร้านกับฉัน <laughs> เราก็แบบอ้าวเหรอ เออ แต่เราก็นั่งคุยกันตลกมากเลยเหมือนแบบแบบเป็นทอล์กโชว์เลยอะไรอย่างเงี้ย ตลกดีให้ทายว่าแบบเออเราสองคนมาจากไหน แล้วก็ผู้ชายคนนี้มาจากไหนประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ตลก ซึ่งเขาก็เป็นแบบผู้ชายเนเธอร์แลนด์นะคะ เออแล้วเขาก็มาแบบว่าขี่จักรยานรอบๆ จากเนเธอร์แลนด์มา Belgium มาไปเยอรมนีแล้วก็กำลังจะกลับเนเธอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ก็ amazing เหมือนกันเนาะแบบเขาเรียกว่า cycling around แบบเอ่อจักรยานแบบ packing อ่ะเออไม่ใช่ backpacking แต่เป็น cycling backpacking อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> ให้น้องบีมดูทาง ว้าว look at this building. โอ้โหอยู่ดีๆ ก็หันมาเจอตึกนี้โอ้บรรยากาศดีมากเลยอะคือแบบวันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็แถวเนี้ยจริงๆ มันเป็นแบบ City of University นะคะ แบบคนมาเรียนหนังสือที่นี่เยอะ มีแบบมหาลงมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอม สรุปแล้วมันคือ ห้องสมุดค่ะ เอ่อในแบบมันคือแบบเป็น library นะคะ อืม แล้วก็ข้างหน้าของ library ก็มีแบบเป็น จัตุรัสกว้างๆ ที่มีเสา เสาอันนึงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ Amazing นะเนี่ย แล้วก็โอ้ตรงข้ามข้างๆนี่ก็จะมีแบบร้านชิลๆ ทุกร้านก็คือมีแบบ Stella Artois นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นที่ที่ทำเบียร์ Stella นะคะ โอ้ มีคนมันมีที่นั่งที่นั่งแบบสุดชิล ก็คือ เนี่ยอันเนี้ยซึ่งเป็นเตียงแบบ เตียงชายหาดแล้วอะเออ นั่งดื่มเบียร์นั่งเมาเนาะเลิศ เอเราตัดสินใจที่จะมาหาอะไรกินก่อนนะคะ ซึ่งเอ่อเราอยากอยากกิน mussels นะคะ
Mussels
เราก็เลยมาเป็น Belgian cuisine ตรงนี้ แล้วก็แบบ มันเป็นตรอกซอยเหมือนตรอก Diagon Alley but
ไดอากอน
but have a lot of good vibe มากเลยอ่ะ แบบ อืมเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวมีหมาเดินผ่าน There's a dog อ๋อ ข้างหน้าเราแบบร้านอาหารตรงข้างหน้าตรงหนูนะมีแบบคนเล่นไวโอลิน แล้วเสียงเพลงมันก็มาถึงเรา เมื่อกี้มีแบบว่าคู่รักเต้นรำกลางตรอก น่ารักมาก Falling in love with you อ้าว อ๋อเล่นเพลงดีมากวายดีมากอะบีม And I can't help falling in love with you. ตอนนี้เรากิน mussels กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิ่มท้องหนังตาก็จะ คนละหนึ่งกิโลบ้าเปล่าแต่ว่ากินไม่หมดนะ เราคือพนักงานเสิร์ฟก็บอกว่าหนึ่งกิโลมันสำหรับแบบ good for good portion for one person อย่างเงี้ย เราก็เลยสั่งกันคนละหนึ่งกิโลจะบ้า กินกันไปคนละครึ่งก็คือไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วเราก็เลยถามพนักงานเสิร์ฟที่ร้านว่า เราควรไปต่อที่ไหนดี อะไรอย่างนี้ เพราะว่าร้านอาหารก็เริ่มปิดนะคะ เขาเลยบอกว่าให้ไปที่ Out Market Out Market this way ปะ เออ แล้วมันก็จะมีแบบว่าผับบาร์คลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิด เราก็เช็ค Google ก็คือเปิดถึงตีสาม เปิดถึงตีห้าแล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ จริงค่ะ จริง ๆ เมืองนี้มันเป็นเมือง university เนอะแบบว่าเมืองแบบนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาก็เลยเปิดเมื่อก่อนเขาบอกว่าเปิดถึงแปดโมงเช้าด้วยซ้ำ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเออมันมีการทะเลาะกันตบตีกันเกิดขึ้นบ่อยๆ เขาก็เลยเปลี่ยนเวลาเป็น ตีสามตีห้าอะไรอย่างงี้ เออมาเจอร้านนี้ฮะ ทำไมคนต่อคิวเยอะมาก อะไรอะไอศกรีม เพงกรีโน Mm, we're having ice cream. <laughs>
Oh, wait, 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 wait. The music's not given. Yeah.
ข้างหลังเล่นด้วยอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ <laughs> เป็นเวลา จะตีหนึ่งแล้วนะคะ ประเด็นคือ อืม ออกมาโดยที่ไม่รู้เลยว่ารถไฟหมดกี่โมง <laughs> ซึ่งหมดไปตอนห้าทุ่มนะคะ <laughs> หมดไปตอนห้าทุ่ม แล้วจะมีอีกทีตอนตีห้า ซึ่ง มันไม่ได้แล้วอ่ะ คือยังไม่ได้นอนเลย ก็เลยตัดสินใจว่าจะนั่ง Uber กลับนะคะ ซึ่งนี่ก็เราไม่ได้อยู่ในเมืองบรัสเซลแล้วนะ เราอยู่เมืองข้างๆ ซึ่งจริงๆจากรถไฟก็ดูไม่ไกล แล้วก็ นั่ง Uber ค่ะ ตอนนี้ก็หาที่เรียก Uber อยู่ We can call here I guess. มันสนุกมากนะ แบบเออจริงๆเมื่อกี้ก็เจอคน local นะ เออเป็นเด็กนักศึกษาเด็กเด็กมหาลัยที่เรียนที่นี่เขาก็บอกว่าเขาชอบเนี่ยผ้าโพกหัวเนี่ยก็เลยได้คุย ก็เลยได้คุยแป๊บหนึ่งคุยไปคุยมาบ่นเรื่องผู้ชายที่เดทด้วยให้ฟังเฉย <laughs> พอพอบ่นบ่นบ่นเสร็จปุ๊บอืมคุยไปคุยมานางก็แล้วก็เลยถามว่าเออแบบเนี้ยคืนวันพุธอย่างเงี้ยเนี่ยก็ดูว่าคนเยอะเหมือนกันนะ เธอ ฮะ คือตอนเนี้ยตรงนี้มันเงียบมากเลย โอเค <laughs> เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่อะนะ เขาจะดื่มกันมาก่อนจากบ้าน เออ แล้วเขาถึงจะมาที่ไปนั่งเมื่อกี้ที่มีบาร์เยอะๆ ตอนตีหนึ่ง เพราะว่าราคามันจะถูกลงค่ะ นี่ก็เลยแบบ นี่ยังไม่ตีหนึ่งเลย คนมันก็เลยยังไม่ค่อยบูมมั้งอะไรอย่างนี้ เออ แล้วตรงนี้มันก็เปิดถึงตีสามตีห้าเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าเนอะเพิ่ง land มา ทำงานมา land มาเนอะยังไม่ได้นอนนะคะ ไม่เป็นไร เราไว้มา experience กันใหม่ แต่ว่านี่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เออไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ขอบคุณเด็กๆนะคะ Thanks for joining us, Alvaro.
Thank you guys. Nice. Uh, thanks for watching. Like and subscribe.
<laughs> Promote promote มาก <laughs> เออ we're having fun, right? เออ ก็
Have so much fun ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะนั่งเรียกรถ Uber แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้ว แล้วก็ครั้งหน้าถ้าจะพามาบรัสเซลอีก เดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะบรัสเซลเพราะว่า <laughs> ในตารางบินมันมีมาค่ะ แล้วก็ถ้าจะพาไปที่ไหนก็ติดตามชมกันอีกนะ Bye bye guys. Good night.
Good night.
Bye bye เจอกันใหม่ค่ะ
See you tomorrow.